Kanan kiri kanan kiri, puter puter jari.
ต่อไปนะคะจะเป็นการทดสอบเรื่องไตรยางศ์นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนเปิดแบบทดสอบในหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะเด็กๆเปิดแบบทดสอบในหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะ
ไม่เสือไม่เจอ
ข้อที่หนึ่งนะคะดูไปด้วยทำไปด้วยไปพร้อมกันเลยนะพร้อมนะคะเด็กๆ
ครับ
ปร
กระติ
กติ เขียนอย่างไร ให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกต้องและนักเรียนระบายลงไปในหมายเลขข้อนั้นระบายใช้ดินสอก็ได้ค่ะทำใครทำมันนะคะสองค่ะนักเรียน
เฉลิมพระชน
ข้อที่สองนะคะชะ เลิม พระ ชน มะ พัน ษาเขียนอย่างไรอันนี้เป็นคำอ่านนะคะเราผ่านคำอ่านมาสองข้อแล้วคำศัพท์ที่เขียนที่ถูกต้องเขียนอย่างไรค่ะ
เจอแล้วด้วย เจอแล้วด้วย
อ่ะเก็บไว้บุ๊กเก็บไว้ในใจปิดไว้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเสือแอบดู